ทุกชีวิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีใครหลีกหนีพ้น สัตว์คือเพื่อนร่วมโลกของเรา เมื่อสิ้นลมหายใจไร้คนเหลียวแล จึงมีความคิดในการจัดงานศพให้กับสัตว์ Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดไลค์กดแชร์ ไปชมคลิปกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคน พบกับช่อง Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ ตรงนี้นะครับก็คือตะขาบยักษ์นะครับ เราได้มาจากคุณสายหยุดนะครับ เป็นตะขาบที่ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำร่างตะขาบยักษ์นะครับบรรจุใส่โลงศพกันนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นโลงศพสำหรับบรรจุร่างของตะขาบยักษ์นะครับ สำหรับสีของโลงศพนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาลแดงนะครับ คล้ายสีของตะขาบยักษ์ เมื่อเราเปิดฝาโลงนะครับ ก็จะมีผ้าม่านสีชมพูทั้ง 4 ด้านนะครับ สีของพื้นก็เป็นพื้นดินนะครับ เราจะเปรียบเสมือนของบริเวณที่ตะขาบมันชอบเดินนะครับ ชอบจะเจอตามพื้นดิน สีของหมอนก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ เราก็จะให้มันได้หนุนนอนสบายๆ เรานำร่างเข้าสู่บ้านหลังที่ 2 กันเลยนะครับทุกคน ตอนนี้เจ้าตะขาบยักษ์นะครับ ก็เข้าสู่โลงศพซึ่งเราเบิกโลงไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการปิดฝาโลงนะครับ เพื่อจะนำร่างไปประชุมเพลิง เดี๋ยวปิดฝาโลงศพนะครับ เพื่อเตรียมเคลื่อนขบวนไปประชุมเพลิงนะครับ วันนี้นะครับเราใช้รถเกวียนส่งสู่สุคตินะครับ ก็พร้อมเดินทางแล้วนะครับ เราเคลื่อนขบวนกันเลยนะครับ วันนี้ขบวนแตรวงของเราก็สนับสนุนโดย FC ทุกคนนะครับ ระยะทางจากบ้านงานนะครับก็ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับทุกคน ขณะนี้ขบวนเคลื่อนศพก็มาถึงบริเวณหน้าเมรุแล้วนะครับ นี่คือสถานที่ในการประชุมเพลิงนะครับ จัดได้สวยงามและสมจริงมากๆเลยนะครับ วันนี้อลังการนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราก็ค่อยมาชมกันนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะนำโลงศพตะขาบยักษ์ขึ้นสู่ราชรถพญานาค ขอเชิญเจ้าหน้าที่ยกโลงศพได้เลยครับ ลำดับต่อไปนะครับ เป็นการเวียนรอบเมรุ 3 รอบครับ ขอเชิญทุกคนร่วมกันเวียนรอบเมรุตะขาบยักษ์ 3 รอบครับ
การเวียนศพต้องเวียนซ้ายต่างกับงานมงคล จะทำการเวียนขวาเรียกว่า ทักษิณวัตร การเวียนศพสามรอบเป็นการเวียนเพื่อไว้อาลัยแก่ผู้ตาย และเป็นปริศนาธรรมเกี่ยวกับพระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา หรือเกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ ในสามภพคือโลกนรกและสวรรค์
ตอนนี้เราได้เวียนรอบเมรุครบ 3 รอบครับ เรานำราชรถพญานาคจอดบริเวณทางเข้าเมรุด้านหน้าตรงนี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับนำโลงศพตะขาบขึ้นตั้งบนพานทอง ที่เราจะเตรียมไว้ด้านหน้าของเมรุนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้จัดตั้งโลงศพนะครับ ประดับด้วยดอกไม้สวยงามบริเวณหน้าเมรุ ฌาปนสถานเผาศพสัตว์เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมสำหรับการทำพิธีทอดผ้าบังสุกุลในลำดับต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับแขกผู้มาร่วมงานก็ขับรถเข้ามาที่ลานจอดรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปิด ลานจอดรถนะครับ ขับรถเข้าไปกันได้เลยนะครับ มีที่จอดรถให้กับ FC ทุกคนและผู้มาร่วมงานนะครับ วันนี้นะครับประธานและแขกผู้มาร่วมงานก็มากันอย่างมากมายนะครับ ดูได้จากสถานที่ที่จอดรถของเรานะครับ ลานจอดรถของเราก็จอดได้หลายคันมากนะครับ ลานจอดรถของเราก็สามารถเข้าได้ 2 ทางนะครับ ทางด้านบนและด้านล่างนะครับ เราก็สามารถเลือกที่จอดกันได้อย่างเต็มที่นะครับ มี 2 ฝั่ง ที่จอดรถของเรากว้างขวางนะครับ มีหลังคากันแดดให้ด้วยนะครับ เราก็ทำจำลองนะครับ ให้สมจริงน่ารักนะครับ ถ้าชอบก็ขอคนละ 1 ไลค์นะครับ เมื่อทุกคนจอดรถเป็นที่เรียบร้อยก็ขอเชิญเข้างานกันได้เลยนะครับ ก็เดินมาใกล้ๆบริเวณงานนี้นะครับเราก็จะพบเจอนะครับ อันดับแรกป้ายกำหนดการการประชุมเพลิงเจ้าตะขาบยักษ์นะครับ ทุกคนก็มาชมได้นะครับ ก็จะมีกำหนดการต่างๆนะครับ เวลาอะไรเราจะทำอะไรบ้างนะครับ เราก็จะเดินเข้าสู่หน้างานนะครับ ก็จะมีสิงห์นะครับประดับนะครับ เราเดินเข้าไปด้านหน้าตรงนี้นะครับ เราสามารถถ่ายรูปกันก่อนได้นะครับ เพื่อความสวยงามและเป็นที่ระลึก นี่เป็นศาลาธรรมสังเวชนะครับ ศาสนพิธีกรก็มาถึงแล้ว พระคุณเจ้าสี่รูปก็ประจำยังอาสนะนะครับ ก็มีเจ้าภาพถวายน้ำแร่อย่างดีนะครับ สำหรับเณรบวชหน้าไฟในวันนี้นะครับ ได้แก่คนที่ 1 เด็กชายธีรพล ผู้โตยา และน้องอิทธิพัฒน์ วงพัฒน์นะครับ ใครสนใจอยากบวชหน้าไฟก็เสนอชื่อมาได้ มาทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเจอกับศาลามรณานุสตินะครับ ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับประธานรองประธานนะครับ และแขกผู้มาร่วมงานก็มากัน สามารถมาที่ศาลานี้ได้นะครับ ตรงนี้เป็นศาลาสำหรับแจกของชำร่วยและดอกไม้จันทน์นะครับ ทุกคนก็จะมีดอกไม้ประดับเพื่อความสวยงาม นี่เป็นดอกไม้จันทน์นะครับ และผ้าไตรบังสุกุลสำหรับ FC มีพานบูไสโยง ไปที่โลงศพของตะขาบประดับด้วยดอกไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นเทียนธูปรูปหน้าศพตะขาบนะครับ สำหรับประธานจุดก่อนเริ่มพิธีการทอดผ้าบังสุกุล อันนี้เป็นรูปหน้าศพ นี่เป็นศาลาแจกของชำร่วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ สามารถรับได้สองทางนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนที่เราเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นตกแต่งรั้วให้สมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มความสวยงามและสร้างขอบเขตให้กับบริเวณฌาปนสถานเผาศพสัตว์ สวยงามสมจริงนะครับ อันนี้เป็นลำโพงเครื่องขยายเสียงสนับสนุนโดย FC ทุกคน ด้านหน้าเมรุก็จะมีดอกไม้ประดับนะครับ มีสิงห์ทอง มีบันไดพญานาคนะครับ ตรงนี้ก็จะคือเมรุสำหรับประชุมเพลิงตะขาบในวันนี้นะครับ เป็นเมรุที่เราเพิ่งเบิกโลงไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นลำโพงเครื่องขยายเสียงนะครับ พาทุกคนชมวิวด้านบนแบบตานกมองกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็ทำเพื่อสัตว์เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เพื่อส่งกลับสู่ดาวสัตว์ต่างๆนะครับ ทุกคนก็อลังการเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆเลยนะครับ
ลำดับต่อไปเป็นการจุดเทียนธูปของประธานในวันนี้ได้แก่
นายภัทรดนัย ทาสีภู และน้องกร สภานักเรียน ลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีการทอดผ้าบังสุกุลของ FC นะครับ จะมีใครกันบ้างนั้น ติดตามรับชมรายชื่อที่ทุกคนส่งมากันได้เลยนะครับ
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่ 1 ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่ 1 เด็กชายพิญโยยศ พาลี คนที่ 2 ป๋าแฮม ไทยแลนด์ คนที่ 3 เด็กชายนนทการ ไตรสโมสร คนที่ 4 เด็กชายกันที ชโนวรรณะ คนที่ 5 เด็กชายกันมาคาร ศรีชาวนา ทอดผ้าบังสุกุลพร้อมกันเลยนะครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่ 2 ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่ 1 น้องประภาวิน สิริวงศ์ คนที่ 2 เด็กชายอนุชา ทุนจันทร์ คนที่ 3 น้องนะโม คนที่ 4 เด็กชายพสธร และคนที่ 5 นายสุประโชค พรหมแดง ทอดผ้าบังสุกุลพร้อมกันเลยนะครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 3 ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้
คนที่ 1 เด็กชายสุพัชชัย จันทิวงศ์ คนที่ 2 คุณสายหยุด บ้านบัวหลวง คนที่ 3 เด็กชายกฤษณะ อินดี คนที่ 4 เด็กชายชวิน อินดี และคนที่ 5 เด็กชายสหชาติ อินดี ทอดผ้าบังสุกุลพร้อมกันเลยครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่ 4 ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่ 1 เด็กชายวชิรวิทย์ ทองโสภา คนที่ 2 เด็กชายอารักษ์ ทองสว่าง คนที่ 3 น้องเติมพงษ์ คนที่ 4 น้องเลโอ และคนที่ 5 นายกรวิทย์ สวัสดิพันธ์ ทอดผ้าบังสุกุลพร้อมกันเลยครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้ามหาบังสุกุลของประธานในวันนี้ได้แก่
เด็กชายภัสธร น้องเติมพงษ์ และน้องจิรศักดิ์ ทอดผ้ามหาบังสุกุลพร้อมกันเลยครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
วันนี้ก็เสร็จสิ้นพิธีการทอดผ้าบังสุกุลของ FC แล้วนะครับ ใครอยากมีส่วนร่วมก็สามารถเสนอชื่อไว้ใต้คลิปคลิปนี้ได้เลยนะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะเป็นการล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพนะครับ เดี๋ยวเราจะนำโลงศพไปตั้งหน้าเมรุนะครับ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ยกโลงศพไปหน้าเมรุได้เลยนะครับ
ลำดับต่อไปเป็นการล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพสัตว์ครับทุกคน
นี้สัปเหร่อก็ได้เตรียมน้ำมะพร้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดฝาโลง ล้างน้ำมะพร้าวได้เลยนะครับ สัปเหร่อครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะนำโลงศพตะขาบนะครับ เข้าสู่เมรุเพื่อเตรียมทำการประชุมเพลิงจริงนะครับ นี่ขอเชิญทุกคนนะครับนำดอกไม้จันทน์มาวางที่หีบศพ หรือมาใส่ในตัวเมรุได้เลยนะครับ เราก็พร้อมสำหรับการประชุมเพลิงจริงแล้วนะครับ ทุกคน ผู้วางดอกไม้จันทน์นะครับ ตอนประชุมเพลิงในวันนี้ได้แก่ นายสุภโชค พรหมแดง เด็กชายกันที และดร.อธิวัฒน์ อินพระราม ขอเชิญทุกคนวางทำการประชุมเพลิงนะครับ ทีนี้เราก็ได้นำฝาโลงใส่เข้าไปก่อนนะครับ ทุกคน เราก็จะนำโลงศพตะขาบยักษ์เข้าสู่เมรุนะครับ ซึ่งเราได้เตรียมเชื้อเพลิงก็คือฟืนนะครับ ราดด้วยน้ำมันก๊าซ
ลำดับต่อไปเป็นการประชุมเพลิงจริง ประธานในการจุดไฟในวันนี้ได้แก่
คนที่ 1 น้องเลโอนะครับ คนที่ 2 นายกรวิทย์ สวัสดิพันธ์นะครับ ขอเชิญประชุมเพลิงจริงได้เลยนะครับ จุติ จุตัง อรหัง จุติ ขอส่งดวงวิญญาณนายตะขาบยักษ์ กลับสู่ดาวตะขาบ ตอนนี้นะครับการประชุมเพลิงจริงนะครับ ก็ได้เริ่มต้นนะครับ เป็นการส่งดวงวิญญาณของนายตะขาบยักษ์ ขึ้นสู่สวงสวรรค์ สำหรับชื่อเมรุอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะคัดเลือกนะครับ รายชื่อที่ทุกคนตั้งมานะครับ เราก็จะนำมาทำเป็นชื่อเมรุสำหรับใช้ในการประชุมเพลิงนะครับ เราจะใช้ชื่อของคนที่ได้ไพเราะและเหมาะสมกับเมรุอันนี้นะครับ นี่เป็นครั้งที่ 2 นะครับสำหรับการประชุมเพลิง นี่เป็นศพของตะขาบยักษ์ ซึ่งเราได้ศพมาจากคุณสายหยุดบ้านบัวหลวง ซึ่งอยู่ข้างบ้านของครูกุ๊กนะครับ ในการจัดงานประชุมเพลิงนะครับ เราก็ได้ทำการปรับปรุงสถานที่นะครับ ให้มีความสวยสมจริง และทำให้กับสัตว์เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ให้สมกับเขาเรียกว่าจัดพิธีให้อย่างเต็มที่นะครับสำหรับสัตว์ที่ถูกทิ้งขว้างนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักความคิดในการทำคลิปการจัดงานศพให้กับสัตว์ในทุกๆคลิปนะครับ และในคลิปต่อๆไปนะครับ เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเมรุต่างๆนะครับ ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ให้ไปถึง 40,000 Subscribe ด้วยนะครับ ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนะครับ ตั้งแต่ต้นจนถึงวินาทีสุดท้าย พบกันใหม่นะครับ กับคลิปการประชุมเพลิงในคลิปต่อไป สวัสดีครับทุกคน ยังมีวิดีโอใหม่ๆ ให้ติดตามรับชมทางช่อง Krukook Artman นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ